ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมเชดแอนยายเกมมิ่ง แล้ววันนี้ก็จะมาบอกช่องมังกรนะ เนี่ย ซึ่งผมจะมาบอกอย่างมังกรอย่างหนึ่งนะ คือมังกรเนี่ยช่องมันคอมเมนต์ไม่ได้ใช่ไหม ตอนนี้ผมคอมเมนต์ได้แล้ว นี่มังกร ถ้าของเจ้ามีอย่างนี้นะอ่ะสมมติข้าจะลงคลิปนะ แบบเจ้าอ่าเลือกคลิปนี้ละกัน สมมติสมมติ อ่ากดเข้าไป อ่ะ เอิ่ม อ่า เอาคลิปนี้ก็ได้ น่ะ ตั้งชื่อคลิปอะไรอันอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหม กดถัดไป อ่ะ สมมติถ้าเองมีอันนี้นะ เองต้องกดอย่างนี้นะ แล้วกดอัปโหลด แบบไม่ใช่วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กอะไรอย่างเงี้ย ถ้างั้นมันจะคอมเมนต์ไม่ได้นะ หรืออีกวิธีนึงนะ เองไป search ใน YouTube นะ แล้วก็แบบมันจะมีแอปอยู่นะ ไป search ใน YouTube นะ แล้วก็ไปค้นหาเอา เดี๋ยวข้าจะ search ให้นะ อ่ะ กดเข้าไป แล้วก็ อ่ะ เองก็ search อะไรอย่างนี้ เองก็กดเข้าไปนะ ไปหาในนี้แหละ อ่ะ เดี๋ยวข้าจะกดให้ดูนะ
เซรั่มเร่งผิวขาวทำร้ายผิว ต้องวิตามินซีจากธรรมชาติไม่ทำร้ายผิว
เอิ่มลดเสียง ลดเสียงหน่อย
ต้องนีเวีย
โอเค
คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการเปิดคอมเมนต์ YouTube ด้วยมือถือ
อ่า เดี๋ยวข้ากดข้ามให้นะ
ของนั่นเองนะครับผม ต่อมาครับวิธีการ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนะมังกร
หาต่างๆจากการดูคลิปของเรา แล้วเขาก็พิมพ์ถามลงไปในคอมเมนต์ เราก็จะเอาคอมเมนต์เหล่านั้นนั่นแหละ มาจัดทำเป็นคลิปผม ต่อมาครับวิธี แล้วก็ Android ติดตั้งใน
ข้าจะไม่พูดนะเองไปหาเอง
ใน YouTube ด้วยมือถือก็ง่ายมากๆเลยครับ พี่น้องทุกท่านก็ติดตั้งแอปที่ชื่อว่า YouTube Studio ได้เลยครับนะติดตั้งได้ทั้ง iOS
นี่นะมังกรตรงนี้นะ ตรงนี้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เนี่ย ตรงเนี้ย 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 เดี๋ยวข้าเขียนได้ไหมเนี่ย เอิมอย่างเงี้ย เอิมเอาใหม่ เอาใหม่ ลบ เอาใหม่ เอาใหม่ ตรงเนี้ยมังกร ตรงนี้นะ ไปพิมพ์เอา โอเค เปิดต่อ
แล้วก็ Android ติดตั้งได้เลย เสร็จแล้วนะครับ ลงมาด้านล่างเลยนะ ให้เลือกที่คำว่าวิดีโอนะครับ
ลงมาด้านล่าง
โดยจิ้มคำว่าเลือกทั้งหมดเลย
วิดีโอ นะ
นะครับ เลือกวิดีโอทั้งหมดเลย เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปจิ้มเลือกคลิปที่เราต้องการเปิดคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมนะพอไปจิ้มเลือกคลิปเสร็จปุ๊บนะต่อมาครับให้เราจิ้มไปที่สัญลักษณ์ดินสอครับ
ดูเพิ่มเติมนะ
เห็นไหมครับ ตรงคลิปตรงหน้าปกนะ
อ่ะ
อ่านะพอจิ้มไปที่แถบนี้เสร็จปุ๊บมันจะมีคำว่าอนุญาตให้เปิดคอมความคิดเห็นหรือเปิดคอมเมนต์นั่นเอง
ถ้าเองเปิดไว้แล้วเองก็ไม่ต้องไปกดอะไรนะถ้ามันเป็นสีฟ้าเนี่ย
ให้เราเลื่อนแถบให้เป็นสีน้ำเงินนะครับผมปุ๊บนะถ้ามันเป็นสีน้ำเงินอยู่แล้วแสดงว่าเปิดอยู่แล้ว ถ้ามันไม่ใช่สีน้ำเงินแสดงว่ามันปิดอยู่ เราก็ไปเลื่อนเปิดได้ทันทีนะครับ
นะ โอเค
นะอันนี้ผมแนะนำครับให้ทุกคนเปิด
เออเดี๋ยวนะ โอเค อ่า แล้วก็ให้ดูช่องมังกรชัดๆอีกทีนะครับท่านผู้ชม อ่า นี่ อย่าลืมมากดติดตามกันนะ บ๊ายบาย